มาจากไหนกัน คนไทย คนเขมรอันนะ อันนั้นใครกัม โอเค โอเค โอเคนะ มาจากกัมพูชาใช่ไหม เรานำมา โอเคนะ เรานำมานะงั้นเดี๋ยวผมขอเชิญทั้งหมดเลยนะ ไปที่กองร้อยทหารพราน 1204 ก่อนนะ พวกเราทำผิดนะ ครับ โอเค
อืม แล้วก็ที่กัมพูชา
มีเครื่องหอมด้วยนะ ไปไหนกัน มานี่เร็ว มา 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 ลงมา มา ลงมา มานี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นมา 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 เอา ลง วางลง เข้าแถวไว้ มานี่
เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า
เออ วางกระเป๋าลง วางกระเป๋าลง เร็วเร็ว วางลง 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 ก็ตกลงคนเท่าไหร่อ่ะ ค่ามา
ค่ามาคนละ 5,000
คนละ 5,000 นะ